สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลาแล้วก็น้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเรานะครับ วันนี้เราช่อง
หลิวรอลาก
อาหาเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้ มาอ่าง
แม่ยามใน
ครับผม เหมือนเดิมเป็นอ่างที่ อ่างประจำไปแล้วนะครับ
มาบ่อยนะทางนี้
มาบ่อย ตอนนี้ก็ เตรียมของอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ พร้อมตกนะครับ ก็มีสมาชิกมาเฝ้า หนึ่งตัวนะครับ วันนี้
ครับ
มาตั้งแต่มาเฝ้าตั้งแต่ตอนมาแล้วครับ
วันนี้เราก็มากันสองคนนะครับ
ครับผม ก็
มาอยู่กับน้า
น้าต้งนะครับ ผมต้งหลิวล้อลากครับ
ครับ ส่วนผมต๊อกหลิวรอลาก
ครับผม วันนี้ก็ ผลงานจะเป็นไงก็ติดตามรับชมกันเลยนะครับ
ไป
มาแล้วครับ แต้มแรกนะครับ แตกแล้วนะครับ
เหมือนกัน
นี่นะครับ ใส่ นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ แปดโมงเช้านะครับ ถึงเวลารับประทานอาหารก่อนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมมาสองคนก็ง่ายๆครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่ทอดครับ
ข้าวผัด
เดี๋ยวไง ทานข้าวกันก่อนครับ เดี๋ยวมาลุยใหม่ครับ สถานการณ์ยังไงครับน้าต๊อก สถานการณ์ยังไงครับ
ยังเงียบอยู่เลยครับ
นี่แตกปลาเล็กไปคนละตัวนะครับ
พอดี ลมมาครับ
ครับ
อ่านทุ่นยากหน่อย
นี่ครับ ผู้ติดตาม นอนสบายใจเลยนะ จากทำกินข้าวเที่ยงครับ กลับมาลุยกันต่อครับ ยังคงเป็นปลาเล็กนะครับ ตัวใหญ่ยังไม่มาครับ
ใหญ่มีศูนย์
ไป ดูน้าต๊อกหน่อยครับ
สัญญาณมินิโค
นี่แหละครับ ภาคบ่ายเป็นยังไงบ้างครับแล้ว
หนัก
คิดว่ายังไงภาคบ่าย หลับ กินข้าวอิ่มแล้วหลับ
ได้แน่นอน ได้แน่นอน
ได้แน่นอนเนาะโอเค ได้แน่นอน ติดตามดูนะต๊อกนะครับ ต๊อกได้แน่นอน
Oh no!
ครับไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ปลาเล็กเยอะจริงครับวันนี้ ครับ นี่ครับ ไม่มีตัวนะครับ โอ้โห สุดจริงๆครับวันนี้ ปวดแขนครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ตัวนะ ปวดแขนสับเนี่ยครับ ครับนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมงครึ่งนะครับ เจอฝูงปลาเล็กนะครับวันนี้ วัดจนปวดแขนสับปวดแขนเลยวันนี้นะครับ สับกันละแนว แต่เป็นปลาเล็กนะครับ ไม่ได้ตัวนะครับ ก็ตามลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเจอ ปลาใหญ่หรือเปล่านะครับ มันจะได้แลบก่อนเนี่ย เนาะ นี่สิจะไม่ได้แลบเหก้า ผมว่านะ <laughs> ติดตามกันต่อครับนะนะ ยังมีเวลา ไปลุ้นกันต่อเลยครับ นี่นะครับ วันนี้เจอแต่ปลาเล็กนะครับ ปลาใหญ่ไม่เจอครับ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นเลยนะครับ อากาศครับ ตอกก็อยู่ในร่มแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักก็คงเก็บของแล้วนะครับ วันนี้ ตัวใหญ่น่าจะไม่ไม่เจอเจอแล้วนะครับ และตกปลามักจะผ่านไปไวเสมอนะครับ แป๊บๆห้าโมงเย็นแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้แลบสักกำ เคียงบัลลอน
หมดหวัง
โอเคครับ เดี๋ยวสักพักเก็บของนะครับ นะนะปลารวมวันนี้นะครับ ในวันที่ฝูงปลาเล็กเข้านะครับ ฝูงปลาเล็กถล่ม ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ
ปล่อย
ให้มันโตก่อน
ให้มันโต ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติครับ ปลาเล็กปลาน้อย เอาไปก็ไม่พอกินครับ นี่ครับ ปลารวมสำหรับวันนี้ ปล่อยครับ ไป มีไม่โดนปลาใหญ่นะครับนะต้องนะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เราเน้นปลาตัวโต
ครับผม โอกาสหน้าค่อยมีโอกาสก็ค่อยมาแก้มือใหม่นะครับ
โอเคครับ
นะครับเย็นแล้วครับเก็บของแล้วครับ นี่จะเก็บของแล้วครับ เย็นแล้ว อากาศเย็นสบายครับ
บรรยากาศดี
อากาศดีครับ เย็นสบาย
เสน่ห์ของการตกปลาธรรมชาติ
ครับผมหมายธรรมชาติก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เบิกบานสำราญใจ
มาพักผ่อน มาสูดอากาศ
นะครับเก็บของกันครับ ก็ หมดเวลาแล้วครับ นะนะสำหรับทริปวันนี้ ก็ตอนนี้เก็บของอะไรหมดแล้วก็เดี๋ยวกลับกันเลยครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากไปด้วยนะครับช่องหลิวล้อลากของเรานะครับ
วันนี้ไม่ได้ตัวใหญ่เนาะ
วันนี้วันนี้ตัวใหญ่ไม่เข้าครับ
ได้แต่ตัวเล็ก
มีแต่ฝูงปลาเล็กเข้านะครับวันนี้ แล้วก็
ถือว่าปลาไหม
ถือว่าไม่เปล่าครับแต่ว่าเราเราไม่ไม่ไม่เจอปลาใหญ่เฉยๆนะครับ ก็วันนี้มีฝูงปลาเล็กเข้านะครับ ก็ ติดตาม
น้ำขึ้นด้วยเนาะ
น้ำขึ้นด้วยครับ ก็ขอฝากติดตาม ไว้ด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บาย
หมู
หลิว หล่อลาก ลุย